Card Game นะครับแข่งประจำสัปดาห์ต้อนรับ ไม่ใช่ต้อนรับดิต้องบอกว่าสิ้นเดือนพอดีนะครับผมก็สีแดงเจอกับสีน้ำเงินนะครับโดยที่สีน้ำเงินเริ่มก่อนนะครับรอบที่2 นะครับผม
แค่ขอ15,000 เออ
น้องตะวันเจอกับน้องเติมนะครับน้องตะวันเริ่มก่อนเลย
24 แรงมากผ่านเลย
สีแดงจะหาสู้เมตาได้ไหมนะครับมาติดตามชม
อ๋อ
ทิ้งมือหนึ่งใบ
แปด
จูหนึ่งโอ้ย รู้สึกมีความหวังนิดหน่อย
ปล่อยเลย
จริงครับ
เริ่มหลังจั่ว
ไม่อะไร
อุปกรณ์นินจาผมอยู่ไหนเนี่ย
แลนเข้า
ได้ จบแล้ว
ได้สูง
ช่าง เสิร์ชโลกครับ
เราเดิน
ได้โล่นะครับผมแล้วก็เริ่มหลังได้จั่วด้วยนะครับ
นี้บวกคนละ5,000 23
จูหนึ่ง ให้แดมดิ
ไม่ใช่การเล่นเกม
โอ้ยเจ็บมาก แล้วก็
โอ้
ไม่เจอด้วยผ่านเลยผ่านเลย
แต่บอลไม่มาแต่พี่ทีมไม่มาได้ไงวะ
พี่ดิมแกติดสอนอยู่ แต่ดีว่าเดี๋ยวนี้วันนี้น้องใหม่มาเยอะเต็มเลย
ลงครับโซลัสสอง
เดี๋ยวนะผมเกือบไปสุภาพแล้วเชียร์เด็กที่มาเล่นไอโดรอนแล้วนะ
อ๋อเขามีแข่งทุกวันอาทิตย์เหรอ
ขายกำเนิดพี่
มา พอดีเจอพวกบางกาไออาจารย์ชักกะไต
อ๋อ
ไอกาย
8,000
ทิ้งมือหนึ่งใบ
เดี๋ยวพี่หมอก็มาเดี๋ยวคุณได้เจอพี่หมอวันเนี้ยแกไม่ให้พี่บูลเล่นรู้หรอก
เอ้ยไม่จริงไม่จริง
ครับ
สองใบ
ไม่กำเนิด
แต่บอกเลยอากาศดีงี้
ทิ้งคน 8,000
หมูกระทะตรงปากซอย
ตอน
แต่อากาศกลางวันร้อนแล้วนะ
แต่ว่าโอซาก้าถ้าเกิดคนละครึ่งก็น่าคิดอยู่
ก็คนละครึ่ง
ปล่อยเลย
ทิ้งโล่
เผื่อพวกเตี้ยนะ
อะไรครับ
เดี๋ยวพี่ภูไปได้ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ขอเดิน
หยิบสาม
เฮีย
ยังไงลองของใหม่พี่ภูไม่มีปัญหาอยู่แล้วคนอื่นเขาน่าจะไม่ไปไง
มาเลย
มือหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ เฮียกูแม่ง
ไม่ติดแอร์ด้วย
ทิ้งมือครับ
เฮ้ยอะไรนั่นแหละดี
ได้ไงวะ
มือหนึ่ง
ไอ้ต้องแวนเป็นเกียรติสามนี่ ต้องเป็นแวนเป็นใครเป็นเกียรติสามแวนคู่แข่งปะ
ขอ 5
หรือว่าแวน
ไม่ได้แล้ว
เวนวอส
คนละครึ่งใกล้หมดแล้วเหลือแค่1,000
ก็เก็บไว้ดิ
อ๋อ
แต่จะหมดภายในเดือนนี้
โอเค เท่าไหร่นะครับ
ไม่เดือนหน้าใช่ไหมธันวาเนี่ยธันวาโอ้ยมีเวลาเยอะแยะ
เออเดือนหน้า
เจอไหม
ค่อยๆใช้ไม่ต้องรีบหรอก
ก็น่าค่อยใช้กันหลังไง
ไอ้สองไล
คือเดือนหนึ่งผมได้เอ้ยใช้ไป1,000อ่ะ
ท์สาม
23
อืม
ก็เหลือไว้อีกหนึ่งเดือนอ่ะ
พี่ เงียบกี่
ก็มันไม่ใช่
ถือว่าเฉลี่ยได้ดี
เล่นมาครึ่ง
เอามาแต่ซื้อของกินเล็กๆน้อยๆนะ
ถ้าไม่จ่ายใหญ่ด้วยหมูกระทะไม่ค่อยหมดหรอก
skill ลงจั่วชาร์จ
ยังคิดเลยว่าจะไปซื้อพวกไอ้ของใช้ยังไง ซื้อรองเท้าสัก200ได้ไหมไม่น่า
รองเท้าต้องดูร้านที่ร่วมอ่ะก็ได้จะได้อยู่นะแต่คู่200ไม่น่ามีไหมอ่ะบาจาเหรอเอ้ยบาจาไม่ได้ต้องร้านข้างนอกอ่ะนะ
เนอะ
เออ
อันนั้นคงใช้ตังค์ส่วนตัวปกตินะ
ฮิวทิกเกอร์พลังแวนการ์ด
อะไรวะ
23
13
23ได้หนึ่ง
ถ้าสมมติผมลงไอ้นี้มาอันนี้ก็จะบวกหมื่นหนึ่งบวกคนละ
25
ฮิว
อ๋อฮิวได้ และได้ฮิวซิกมูนด้วยนะครับ
อันนี้เห็นคนลงจากออเดอร์โคนจะบวกให้ตัวละ5,000
31
แล้วก็อันนี้บวก5,000 2,000อันนี้ก็จะบวกตัวเองคนละ5,000
ไม่มีให้15,000ไม่มี
นี่นะครับ ฟอยภาคใต้นะครับผมฟอยน้องเขาไปแข่งภาคใต้นะครับ
อันนี้เห็นเครื่องมันจะบวก5,000แล้วก็ตัวเองสั่งเดินเครื่องอีกครั้งหนึ่ง
ทิ้งมือหนึ่งใบ
เอาชีมาแล้ว
เครื่องใบนี้
พี่ภูไม่รอดแล้ว
แล้วก็
ลงมาเจอเกียร์แล้ว
อันนี้บวกตัวละ5,000
รู้เรื่องมือล้างเขาแล้ว
ข้างนี้24ข้างนี้ 33
แป๊บนึง
ถ้าไอชินเอาเห็นมาเล่นไอ้พาเดียวผมรองเท้า
สองไม้สองไม้ที่เดียวไม่มีคิวครับผม
19
จัวหนึ่ง
34ครับผม
ชาร์จเก่ง
อะไรอ่ะสกิลคนนี้
ถือว่าลงไปแล้ว
บาสหนึ่ง
มัน34 33กันเท่ากันเลยพี่
ไปวอน
33ครับผม
ไม่มี
ไม่ชินเจอพี่บู
ข้อหนึ่ง
สายล่างพอไหม
พีจีกันเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวเจอพี่ภู
เฮ้ย
ฮิว
จริง
ผมว่าอำเล่นเลยนะ
คีครับ
ถึงแกวอร์มรอแล้วล่ะ
เฮ้ยแน่นอน
แกวอร์มใช้เห็นรอแล้วเนี่ย
พี่เจอเกียร์แล้วก็ต้องเจอเกียร์อีกวะเกียร์น้องไม่เกี่ยวเกียร์ไม่หรอก
อยู่ได้
ไปจำนวนช่าง
ก็นี้มาลง
ชีทำงานวันอาทิตย์ด้วยเหรอขยันจัง
ไปรับองค์มนตรี
แต่ก่อนยังไง
หาดใหญ่เขาลงหาดใหญ่
เดินไปไม่เป็นแล้ว
เดินไปอีก6 มือแล้ว
บ้าวันนี้ไม่มี
ไปหาดใหญ่
อ๋อ
ครับผม15ครับ
เราจะมาเดินไปกับ
5
ไกลอยู่
กดโล่ครับอันนั้นเทคแวนหรือว่าเทคตัวมัน
ไม่เปลี่ยนอะไรต่อหน้าพี่ภูเลยอ๋อนึกว่าเปลี่ยนอะไร
พอแถวหลัง
เกียร์ลงกลางได้ลงไปครับ
เฮ้ยพี่จะบวกผมไม่ได้คิวพลัง
ว่าสาม
นี้
สองเนี่ย
เท่ากัน
ใช่ไหม
ข้างนี้เท่าไหร่นะ
ถ้ามีการเห็นของโซน20แล้ว 3 20 4
อ๋อ
5
ยาสาม
ปล่อยเลย
ไม่ใช่อันนี้ที่833
โอเคไม่ต่างกันปล่อยทางนี้เลยมีพลัง
18
20 บวก 15 25 บวก 8 38
เข้าเลยครับ
มันสตาร์ทเองไง25 ทิกหนึ่ง 35แล้วก็ข้างหลัง
5 บาท
ก็เป็น18
4 8
4
แค่10 บาทเลย มาเช็คหน่อยดิ ผมจะได้ว่า10 บาทนะ มันบิด
สกิล
5 บาทแล้ว
แล้วก็แปะไอ้ยาเกรดสามจากกองหรือมือได้ได้ช่วย
ถ้ากูไปรับแถวไหนมา10 บาท
อ๋อไม่หลุดอาวุธนะครับ
รอดถ้าหลุดนี่โอเค
ขอ
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่
คว่ำหนึ่งตัวหนึ่ง
ไม่เพราะว่ามันมีน้ำบิด
โอ้
เดินเครื่องหนึ่งคนผมเดินเครื่องไปนี้อันนี้เดินเครื่องผมยิงได้หนึ่งคน
โอ้ย
เป็นวอต
เฟดไรเดอร์
แล้วก็แวนปล่อย
เข้าเลย 5เยีย3 3
ครั้งนี้หนึ่ง
3
กดสองก็โอเค
มันไม่เกินสองครั้งอยู่แล้ว
เต็มที่บ่อย
15,000
ก็ลงมา
3 3
คนนี้18ตีใส่
ทำดีไหม
8,000ก่อนพี่ ก็เหมือนกับผมส่งไป3ตีใส่พี่
เขาโหดมากเลย
การ
ตัดเข้ามา
ไม่มันจะมีปัญหากับคอเวอร์
การคิดได้แล้วผมคิดหนัก
ตอนเช็คว่ายังเป็น
ได้จั่วแล้วเมื่อกี้
23ขอ
เวลาใช้โล่ที่ไปแข่งกรุงเทพมาแนะนำว่าใช้ตอนใช้นะ
ไม่ได้เลย
ไอ้ความอย่างนี้จะได้รู้ว่าเรากดไปแล้ว
โอเค
มันจะเป็นสี่เวฟ
นะครับเราไปแข่งกรุงเทพมาเขาจะเป็นการ mark ไว้ดีเหมือนกัน
อย่าใส่บูชิ
อันนี้ตี13
เออเชียบ่อย
13คือเป็น23เดี๋ยวผมคิดให้เดี๋ยวผมคิดให้อันนี้ก่อนอันนี้
เอา
ความลงลงของไปขึ้นมืออันนี้บวกตัวละ5,000เดี๋ยวนี้จะ
ผมได้เล่นแป๊บเดียวเองอ่ะ
30 28
แวนที่
เฮ้ยแต่ผมได้เล่นแป๊บเดียวเองนะเนี่ย
ไปหนึ่งหมื่น
ไป
อันนี้23 33
30
33ตีใส่พี่
ฝั่งซ้ายน้องใหม่นะครับผม เด็กใหม่นะครับผมมีเลนผิดพลาดให้อภัยนะครับ
เด็กแมว
ไม่มี
จัดเลยครับ
แต่หน้าบอกหมื่น
ชิคกาเกิน
อันนี้23ตีใส่พี่3,000
ไหววะ
การได้กา
ข้างนี้แรงกว่า
โลครับ
23ตีใส่3,000มันจะเป็นบวก
การ
ใช่มันจะเป็น
เป็นวัดไม่ได้บวกใช่ไหมพี่
ไม่
ใช่พี่ขอสอง
35
ใช้ไงดีให้หมดวะ
แค่นี้นะ
แป๊บนึงนะพี่เอาเลยพี่
38
คิม
ตัวนี้ผมให้บอก5บวกตามมาเลย
ตีเลย
อยู่นั้นได้รับ5,000ตามจำนวน GG โซนที่หงายอยู่นั้นก็บวก1
ก็
ต้องหงาย
พีจีแล้วกัน
ไม่หาย next stage เหรอ next stage
พีจีพีจี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้
อุ้ยกระโจก
โอ้ย
ผมเสียพีจีพีจีฟรีทำไมเนี่ย
แล้วก็ทิ้ง
เราไม่รู้อนาคตไงเดี๋ยวเขาเช็คคิดมาน้องลำบากแล้ว
เขาไม่เจอแล้วแหละ เท่าไหร่ครับ
เอาแล้วบอดจัง
เฮ้ย
5,000ครับหนึ่งเดทให้
แล้วมันจะไปออกตอนไหน
เป็น 5อันนี้บวก15,000 30เอ้ย40
ข้างเท่าไหร่
ข้างนี้18บวกไป15,000 33
อันนี้แค่25
40กับ33นะ
ไม่ต้องมีปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้ยรับดีกว่า ไม่สนเลย
มาเลย
ขอเท่าไหร่พี่
33ขอ
น้องตกดอไหมเมื่อกี้ เออไม่เกี่ยวนะคนละเทิร์นกันใช่ไหม
ใช่
33ก็ขอ25,000ครับผม
25,000
เดี๋ยวตี
ไม่มีคีย์เลย จำเช็คครับขี้พลัง
อันนี้จะเป็น
กดอีกรอบ
ได้เล่นละ
เพอร์โซนาไหมไม่เพอนะครับผม
อย่าง
แล้วก็อีกหนึ่ง 40,000 40,000บวกนี้48
48ข้างนี้
ข้างนี้ข้างนี้เป็น
ขอที่
อ๋อ counter charge นะครับใบนี้ได้ counter charge
ความอีก เอ๊ะ
ความถูกแล้วถูกแล้วความถูกแล้ว
ขออนุญาตอ่านกัน
อ่านถูกถูกถูกแล้วถูกแล้วเข้ามาเลย อุ้ย เป็นภูเมฆนะแล้วลูก เมฆนะแล้ว
เก่งเกิน
38 38บวกอีก 13ตอนนี้ลงมา
โอ้ รอเลยเมฆรอตั้งแต่จับเกียร์ขึ้นมา
PG สองข้างเลยพี่ติดตามก็ไปเลย
48ครับ
อยู่
เทียบ
น้อง น้องคิงยังไม่ตกนะมันเป็น double รอนิดนึงยังเหลืออีกรอบ
15
อันนี้เสร็จได้
32,000ที่
ต้องยิง
กันละ
ตีก็เป็นตัว
บอดยังกูบอดจนจบเกม หลายรอบ บอด
33
โอ้ยโอ้ยแล้วจริง
อ้าวน้องนัทชนะไป
โอ้นะ
บอด
เก่งเกินแม่งเกียร์สี่ไม่ขึ้นสักรอบ
ผมตายแล้ว
แล้วแม่งทิ้งเพลินเลย
ปิดเกม ท่านปิดเกม
ใช้ตัวนี้
เมียวจริง
เฮ้ยยังไม่ตกเลยเบอร์ได้ชุบไม่แน่ไม่แน่
เดี๋ยวจะเป็น
โบ๊ทยังข้ามมาไม่ได้นะน่าจะเป็นราชาสีเหลืองของร้านนี้อยู่นะ
ก็มันจะเป็น18แล้วครับผมเดินเครื่องไปนี้
คู่แข่งพระประธานยิงสองคนนี้เหลือเยอะเลย
อันนี้แวน18ครับผม
แล้วโบ๊ทก็ไม่ได้เจอเกียร์แล้วดิ
เดินเครื่องไปนี้
ใช่อยากเจอไม่เจอ
ก็ถ้าลบเป็นบวกมันจะเป็น
48 28ใครวะ โอ้ยผมท้าทายอำนาจ
ข้างนี้ถ้าคิดลบเป็นบวกก็จะเป็น28 ข้างนี้ก็ถ้าคิดลบเป็นบวกก็จะเป็น
การดีกว่าเดี๋ยวเสียใจทีหลังไม่เอาดีกว่า
ดูคนเดียว
18 แต่ถ้าเช็คโอเวอร์มันจะไม่ใช่
นั่น
โอเวอร์
การแล้วดีดีดี
ใช่
ไม่อะ
รับพลังปกติ
ครับ
ไม่ช่วย
28
เออดีเลยอยาก ขอแค่อยากมีขี้นี่ผมสบายใจ
โอเวอร์บอกคีนะน้อง
โอ้บอกคิ
ไม่ผมพีจีไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
ครับน้อง
ก็
อ่า
ให้
น้อง
แต่คราวนี้แวนมันต้องการต้องเทิร์นนะ
เนี่ยผมไม่มีอันนั้นไงผมไม่มีกระจก
ต้องการจบแล้วแหละ
มันไม่มีมันไม่สวย
อันนี้เดี๋ยวถามนิดนึงอันนี้ถ้าเกิดว่ามันกลับมาเป็นในนู้นก็คือสองคีย์แล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เพราะว่า
ใช่ไหม
เช็คโอเวอร์จะ
มันโอเวอร์จะบวกแวนให้ด้วยโอ้ย next page
ยกมือขึ้นมาแล้ว
ตัวเก่งเติม ไอ้นี่ก็จะบวกพลังเพิ่มอีก
คือเขาต้อนรับน้องด้วยการเขาสไตล์ตัว full art ให้เลยอ่ะ
5 ใบ 25,000
เขาสไตล์ตัว full art เลยอ่ะ
25,000 35,000ด้วย
48
ต่ออย่าง35,000
ยังบอก
35,000แวนอีก 10 13
ยังไม่ออก
48
เออ
48 2คี
48 2ขี้
ขอเท่าไหร่เผื่อมิด
48 2คีตอนนี้
23
48 2ขี้พีจีอ่ะตอนนี้
พีจีไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
น่าจะการได้
โคโน่ลุกแล้วบวก5,000ด้วย
ก็53
53
ไม่เขามี
ขอ78น้องปื้ม
โอ้78
ไม่เขามีเสพกับไอ้กดโล่
78 กูห้ามเกตหนึ่งขึ้นการ
เดี๋ยวดูก่อนเขา
ห้ามเกณฑ์หนึ่งขึ้น
ได้ไหม
แล้วข้างยังไม่ตีเลย
ได้ได้จากมือ
ไม่เขาต้องการสองคีย์ก่อนเลยเนาะ
นับให้ผมหน่อยดิ
ต้องการอยู่แล้ว
53
จะไปสูงสุดวิ่งสูงสุดคือ73วิ่งสูงสุดถ้าเขาเช็คโม้นะ
เขามีก็78
ก็เขาโม้เขาบอกมาหลายรอบแล้วไง
โทษทีอันนี้ต้องยิง
68 2ได้อะไม่งั้นนะ6 8
อันนี้63
3
อีก5,000 2ได้
นี่5,000 2ได้
ก็คือเสพใช่ไหม
15,000มิดอีก
กดโล่
มิด
โอเคมิดแล้ว
มิด
แล้วถ้าพี่ได้บอลเนี่ยผมโกรธ
ไม่ได้กดทำไมดีแล้ว
อันนี้ได้ทิกหนึ่งเลย
ดี
โอ้ย
แต่ที่เขาจะเอา
ให้ข้างให้ข้างครับใจเย็นไม่มีปัญหา
มีที่เองก่อนเห็นไหม
ให้ข้าง
อันที่เหลือขี้
มีหมดแล้วยังจะเอาไปหมดเลย
ที่เดียวนี่แหละ
ไม่เติมมึงจะยื้อทำไมวะ
ไงก็ไม่ตาย
มีรอยหลัง
ขี้เกียจมา
หน้าไม่น่ารักสาตาวุธโผ
ไม่รอดว่ะ
เพอให้หน่อย
เลย
ไม่ค่อยเหมือนเพอเลยฮะ
เปิดตัวหน้าไหมครับผม
ไม่
ไม่มีเพอ
หน้าตาแปลก
เขาต่อให้
เฮ้ยผมต่อให้ผมต่อให้ ผมต่อให้
ไม่มี
ไม่มีโซ
มีไหมโซ
ไม่มี
อ๋อ น้องไม่ได้เติม07ที่เหรอ
ฮะ
07มีตัวยัดโซโอเค แล้วก็กียัดโซอ่ะไม่มีโอเค
โซอ๋อผมใช้การ์ดไปแล้วเอ้ยอยู่บน
มีไม่เหรอ
เอ้ยช่างมัน
ไม่ครบ
เติม
พอดีเป๊ะเลย
ว่า
มึงดู มือของมึงกับตึกของเขาอ่ะ
โอ้
ตึกของเขา
เรื่องอย่างเงี้ย จะหมด
ยังสไตล์ได้อยู่
18
แต่นี่เขาจะหมดแล้ว
เท่าไหร่
18จะถูกแล้วเหรอ
ตีละ18
18
รอบซาก้า48ก็ไปตาย
ทีเดียวนี้ไอ้ยา
ปล่อยเลยปล่อย
เด็กเอาก่อนพี่อะไร
เหนื่อยพี่ เดี๋ยวเด็กเอา
เอาได้เลยน้อง
โอ้ยดอ
กำลังไหนครับ
ครั้งนี้ครับครั้งนี้เบา
19 20
ตาวุธอยากได้พอดีเลย
ไปแล้วครับพี่
มือเท่าไหร่ครับ
นับครับ
เชื่อว่าเลยนะ
ได้ของได้ใช่ไหม
7 8 9
คนเรียนสติ๊กเกอร์
โอเคครับ9ใบ
ผมยังบอกลึกๆในใจ
35บวกอีก20,000
ไอ้การที่ผมอุตส่าห์ใส่ว่าพี่มันยังไม่ได้เข็มขัดเลย
ถ้านี้13ถ้า13ได้ถึง20,000จากแวน
แต่เติมให้มันไม่ตก
3 3 3 20,000
4 5 3
5 3
แต่ว่า
เขากำลังคำนวณว่าจะ turn หน้าน่าจะเป็น final turn ของเขาแล้วนะครับ
นี้ก่อนเลย ตายพี่ตาย
เอ๊ะนับ PG กันดีกว่า
มาเข้ากาดแล้ว
โอเค
โอเค
เนี่ย
สอง
อ่ะอีกข้างหนึ่ง
เบาๆพี่18คิดให้ผมหน่อยอยากได้หน้าเวร
เกมผมแห่ไม่ได้ของไม่ครบ
ที่จริงๆผมเคยเจอครั้งแรกเลย
อยากได้หน้าเวรอ่ะ
ในเครื่องซิม
ไม่เอา
อ๋อ
น้องรอดได้น้องจะชนะเลยเพราะว่าเขาน่าจะเช็คได้แค่ครั้งเดียวแล้ว
ไปไม่ได้หรอกพี่เป็นจับมาดิ
สไตล์
23
ไอ้นาจิวิวมันไม่เท่าไหร่
23
แต่ไอเนี่ยมันมั่วว่าเดี๋ยวมันจะมีโอเวอร์มันจะคูณ2แล้วนะไอ้พลังที่คิดไปมันคิดไปหมดเลย
เท่าเดิมเลยน้อง
ห้าม PG ใช่ไหมเหมือนเดิมใช่ไหมโคโนตี
มาเดี๋ยว
โอ้ยวันที่สองก็เจอน้องไม่ได้
ยังไงสมองโต
ไปทีนี้มันไม่ยาก
มีค่าด้วย
53
ข้างก็เลย
คือมันจะบวกพลังตาม G นี่ไงเหรอ
ได้ไป5ใบ
โอ้โห ตีมาเลยตีแดงเพราะอะไรนะ พี่ตังเป็นไงครับ
แพ้ครับ
ผมก็เพลครับพี่
แพ้ไม่ได้ครับผมเขาตกติ๊กเกอร์หมด
ผมเกลียดสี่ผมไม่มาอีกแล้ว
โอ้ไปแล้วครับ
นับขี้
โดโดอันน่า
เอาไหมแพ้
เก็บสาม
นับขี้
โดโดอันน่า
เนี่ยกูต้องเล่น
ไม่ต้องมึงโดนขี้เดียวมึงก็ตาย อะไรมึงยังลุ้นกับการที่มึงจะได้ก็ต้องฮิวเหรอ
เดี๋ยวเราไปนะน้องนะ
แวนสอง
คู่นี้กับคู่นู้น
เออไปสองทีแล้ว
นายของเอ
ไม่รีบ
นั่นก็ต้องการแวนอ่ะ
ผมได้เรื่อยๆ
อย่าไกลมากนะครับ เดี๋ยวชาวเน็ตชาวเน็ตจะว่านะครับ โซเชียลนะครับ
ก็บอกแล้วพี่ชาย
อย่าโดนจับให้โซเชียลกินนะ
ไม่น้องเลย
พี่หนุ่ม
อะไรถ้าปวดไหม
ของจริงๆคนนี้ สายนี้อยู่แล้ว
มัน73ใช่ไหมพี่
53 53
ไม่แบบมิด
78
เดิมกว่า78นี่
78ถ้ามิดอ่ะน้อง
ผมนับถึงไหนแล้วอ่ะ
จะไปรู้ว่ามึงไม่ได้ต้องรับในใจอ่ะ
อะไรนะผมนับใหม่ถึงอาจจะเสียเวลาหน่อย
อ๋ออย่างนี้โดนกดสโลว์ไหมครับพี่ตัง
หลังร้านเลยไป
ใครก็ได้ใครเจอใครก็ได้
มีจัดไปช่วยนับพอดี
เจอใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนนู้น
คุณนุนเขาเก่งใช่ไหม
ตอนชิงกระจกเดือนนี้แล้วก็เจอ
ใช่ไหม
ใช้โล่ครับ23,000 33,000 3 43,000 58 63
63นี่เหรอได้เดียว
ได้เดียวอยู่อีก5 บาท2ไหน
โคโน่มันขอแค่เกณฑ์หนึ่งใช่ไหมที่ทำ
หนึ่งขึ้นไหมสองหรือว่าสองได้ไหม
อ่านหน่อย
หนึ่งขึ้นใช่ไหม
การได้แค่ที่แต่ว่า
หนึ่งหรือสูงกว่าเกรดที่ไม่ใช่หนึ่งกลับไปน้อง
อันนี้10
อ๋อ10
อ๋อ10โอเค
ได้เป็นนอกจากมืออย่างเดียว
นักอีก
ผมมาทีหลังก็ผมไม่รู้
มาดิ
7 8 9 10
โอ้ยถ้าเกิดอยู่ในมือก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งแต่ก้นขักเลย
โอ้ย
เปิดดู
เปิดดู
ติ๊กเกอร์อะไรกี่ใบนะเมื่อกี้
เดี๋ยว6นะโซนเปิด10โซนเปิด10ตอนนี้
เชียร์แม่ง
โซนเปิด10
นับคิวแป๊บนับคิวแป๊บ
ได้เดียว
นับอยู่อีกแล้ว
นับยิว
นับกี่รอบเลย
หลายรอบหลายรอบโอเคไม่รู้ละ
1 2 3
ได้เดียวเข้ามา
ตาย
ได้เดียวลดได้ได้เดียว
เอา5,000ได้
ได้เดียวลดได้เอาให้แบบได้เดียวพอดี
เอา5,000
ตัวฟ้าออกได้ตัวฟ้า
อ๋อเสียบอก5หนึ่งอ๋อให้ออก5,000เขาใจดีด้วย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ยังว่าทำไมใจดีแบบไหน
พี่เนาะโอ้ยพี่เขาใจดีจังเลยโอ้
เกียร์ชนะไปครับผม
ไม่กัดพอไม่ตกไหน